ตอนนี้นะครับ ปิงกัดพ่อกำลังจะเอามาประดาวปีบ บีบใส่อื้อ
เออปากด้วย
บีบใส่ไปนะฮะ นี่ฮะ ปล่อยแล้ว
โอ้ยหลุดจริงๆเว้ย โอ้ย ดูเลือดพ่อ ถ่ายเลือดพ่อด้วย
นี่นะฮะ
โอ้ยโอ้ยมันกัด
พ่อขาลบพ่อขาลบขาลบ
อือ
โอ้ยมันกัดพ่อไม่ถ่ายขาพ่อด้วย เออ ดูนิ้วดูเลือดไหลเต็มเลย
อืออืออือ
โอ้ยโอ้ย
พ่อมันกำลังไปเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ
เอ้
ยมัน้โดนมะนาวนี่หว่า
ย
ปิงมันโดนมะนาวใช่ไหม
แค่ของแค่เปรี้ยวก็พอแล้ว
โอ้โหดูขาพ่อ เออ ดูตีนพ่อเนี่ย เออ ว่า โอ้โห
เอาเนื้อมะนาวใส่มา
โอ้ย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 นั่นแหละ
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย
หมดละโอ้ย โอ้โห โดนมะนาวแม่งหลุดเลย
พ่อมันกระดึบไปนะ
เออโอ้ยเจ็บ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 เลือดพ่อเต็มเลยเห็นไหมพออ้วนพอแล้ว
โอ้โหเต็มเลยเลือด
นี่
โอ้โหถ่ายถ่ายพี่ทีมถ่ายไว้ถ่าย
มันจะกัด
ลงคลิปไป
มันจะกัดเพิ่ม
ถ่ายคลิปพี่ทีมตัดต่อเป็นว่าเนี่ย
เป็น
เออเนี่ยถ่ายคลิปถ่ายปิงกัดพ่อ
เอารองเท้าพ่อมาหยุดมันไว้ก่อน
ไม่เป็นไรปล่อยมันเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
ไม่ตายอ่ะ
เออ เอามือออก เอามือหลบสิเออ
กะจิ้มน้ำพริกกินเลยไหม
เออ โอ้ยกัดพ่อดูเลือดเอาเอาถ่าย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 นิ้วพ่อ
นะ พี่ทีมอีกเสี้ยวหนึ่งยังไม่ได้ทิ้งใช่ไหม
โอ้ยเนี่ยโดน
พี่ทีมอีกเสี้ยวหนึ่งทิ้งยัง
โอ้ยโดนเลือด
อะไรอยู่ตรงนั้น
อีกครึ่งหนึ่งยังไม่ได้ทิ้งใช่ไหม
โอ้ยดูเนี่ยถ่ายเลือดด้วยถ่ายเลือดด้วย
พี่ทีมอีกครึ่งหนึ่งยังไม่ได้ทิ้งใช่ไหม
เออ
น้องจะได้ไปเอาอีกครึ่งหนึ่งมา
เออเออให้พี่ทีมจัดให้
พอแล้วมั้ง
พอแล้วพอแล้ว.